น้องชมพู่จะไปไหน ไปเยี่ยมบ้านเด็กๆไง ต้องไปเยี่ยมบ้านเด็กๆเลยเหรอ ใช่ไงพาเด็กๆหยุดยาวมาก จริงด้วยนี่ <coughs> เฮ้ยเสียงแหบจังเลยวันนี้เนี่ยคงป่วยไม่สบายมั้ง นี่ไงมาถึงแล้ว อมชมพู่อยู่บ้านหรือเปล่า อ๋อนั่นไงคุณครูมาบ้านแล้วนั่นนะ มีอะไรเหรอคะคุณครู คือพอดีว่าน้องอมชมพูนะคะไม่ได้ไปโรงเรียนนานมากเลยค่ะ อ๋อ เพราะว่าน้องอะค่ะ เป็น อะไรคะ น้องเป็นไข้ค่ะเป็นไข้จนถึงทุกวันนี้เลยใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ อมชมพูลูกอยู่ไหนอยู่ในห้องนั่นแหละค่ะ อมชมพูไม่เห็นเอ้า อมชมพู โห นี่ค่ะอมชมพูมาแล้วเจ้าแมวดื้อ ลุกออกมาเดียวนี่ นั่งเลยค่ะคุณครู จะให้หนูนั่งตรงไหนคะตรงนี้เลยลูกตรงนี้เลย คุณครูบอกว่าหนูไม่อยากไปโรงเรียนใช่ไหม ไหนลูกบอกว่าลูกเป็นไข้ไม่สบายลูกจะไปเรียนพิเศษแล้วทำไมคุณครูบอกว่าไม่ได้เป็นไปเรียน หนูโกหกค่ะหนูขอโทษค่ะเอาแบบ ไปก่อนนะคะเดี๋ยวขยับรถให้ของคุณนิดนึงค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ วันนี้ตื่นมาหอผ่านที่ต้องนอนนะคะ เดี๋ยวต้องไปหาน้อง เหมียวก่อน เหมียวไม่รู้จะอยู่บ้านหรือเปล่า คุณพี่คะ อะไรหรออะไรหรอ นี่วันนี้เหมียวจะอยู่บ้านหรือเปล่านะ ชมพู่ พี่จะไปรู้ด้วยไหมล่ะ แล้วกลับมาเดี๋ยวพาไปกินไอติมนะให้เกิดจบ ได้เลยค่ะ เป็นไงน้องเหนียวอยู่ เหนียว ว่ายังไงเหรอครับ ทำไมถึงมาต้องมาเยี่ยมถึงบ้านเลยอะครับเห็นว่าหยุดยาวอะค่ะ อ๋อผมขาดเรียนเยอะครับเพราะว่าเขาไม่อยากไปโรงเรียนค่ะ ใช่ครับใช่ครับ โหคุณพ่อคุณแม่น้องไม่อยากถึงไปโรงเรียนเลยเหรอคะทุกคนก็ห้ามทำห้ามไปโรงเรียนแบบนี้นะคะต้องไปโรงเรียนทุกวันทุกวันเลย